ถือดิถือดิถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย
ว้าว
เอาปากถือ
อันหนูถือ
เอาปาก
อันนี้
กุ้ง
เอาถือเอาเลือกเอาลูกอ่ะ
ถือไหน
นี่ฉลองวันเกิดล่วงหน้าอะไรเนี่ย
ไม่เอา มันเกิดต้อง10 โลบอก
อันนี้เลยสวยอ่ะถือนี่
เอาวันนี้มันเกิดต้อง10 โล
อ้าว ซื้อกุ้ง วันนี้ครับสั่งกุ้งกับปูมากินนะครับ
หนูตัดดูดิ
เอาน้ำปัดเป็นไงความรู้สึก ช่วงโควิด
Come on.
เป็นไง
ใจก็ล่วงแล้วอีกแล้วนี่ไม่ใช่
น้ำปราบถือหน่อย
นี่ไข่มัน
บรรยากาศ ใช่ครับไข่ โอ้ร้อนเหรอ
เอา
ไข่มัน
ไข่ใช่ไหม
ไข่เอาไว้ว่ายน้ำ
ไข่ไว้ในน้ำนะ กุ้งอาจารย์
จะกินได้เหรอกินกุ้งแบบนี้นะ
จะกินกุ้งเหรอ
อยากกินกุ้ง
อยู่กับป้าแจ๋วได้กินอย่างนี้ไหม
กินอย่างนี้ดิ
กินอย่างนี้สินะ
เขา ได้ดูในคลิปเขาได้กินนิดหน่อยนึงอ่ะ
ได้กินที่ไหนยังไง นะ
เดี๋ยวซื้อให้ก็เลยตามกินหน่อย ก็มีปูจักด้วยดิ
เป็นไง โอเคครับเนี่ยดูนะ
มีปูจักกัน
ส้มตำปู
เย็นละ เนื้อ
กุ้ง
กุ้ง
ว้าว
มีด้วยมีด้วยเริ่มเนื้อเห็นอร่อยก็มี ไหลเลยเนื้อแหละเนื้ออยู่ข้างใน ไงเนื้อเห็นไหม
ไหน
เนื้อไหม นี่น่ะ
ว้าว
เนื้อ
ไข่ กินได้เลย
ได้
เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้วางเลย
อู้ หูเนื้อ กุ้
ระวัง
งกุ้ง เขาเรียกกุ้ง
โอเคโอเคโอเค
มันไม่ได้
เดี๋ยวมาคุยกัน
อู้นี่ไง
ไหน ว้าว
เออกินแต่ละอย่างนะทุเรียน
อยากกินกุ้งอ่ะ
กุ้งอย่างเงี้ยลูก
กุ้
กินแต่ของแพงพ่องรวยไงเนี่ยฮะ
ง จากกุ้งกุ้งกุ้ง
เป็นไง เอา
เดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะลูกแกะได้เหรอ
เดี๋ยวแม่แกะให้นะ
แกะได้แล้วค่ะลูก
น้องอยากกินน่ะ
แกะให้นะ
เดี๋ยว
เหรอ
ก่อนก็มีกุ้งกับปลา
ปูนะปู
อันนี้ก็มีไก่มีกิน
โอ้
อันนี้มีกุ้งกับเป็ด ตอนนี้ก็มี
อร่อยไหมเนี่ย ฮ่าฮ่า เป็นไง โอเคโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาปิ้งกัน
กินกุ้งก่อนมันนะ
รู้ไหมเนี่ยเท่าไหร่
ดูไหมเท่าไหร่ดูไหม
เท่าไหร่
600
600 บาท
ปูอีกกุ้งอีก400 พันนึง
โอ้ยมือนี้กิน1,000 บาท
ไงเนี่ย
ทำงานยังไงกินวันมือละพันเนี่ยเอากินเลยครับอาปู กุ้งเอากุ้งเป็นไง ยกมือหน่อยสิยอดเยี่ยมเลยโอ้โห
อุ้ยขายมันแล้วครับ
ไข่
เหลือ
ลองชิมดูสิครับ เป็นไงฮะ
ไข่สุด ก้อนมันก็มีก้อนไก่ อันนี้ก็มีกุ้งเนี่ย
นักชิมอาหารนะครับน้องปลัด เดินสายชิมกุ้งไม่รังเอาร่วงเอา
หล่น
หล่น
ก็มีกุ้งก็มีกุ้งแล้วแกะเปลือก ผมจะกินให้ดูก็มีกุ้ง
พัน
แล้วก็มีกับด้วยมันก็มีกุ้ง แล้วก็มีกับ เขาจับ ก็มีกับ จระเข้เมซอนไหม
จระเข้เมซอนเป็นไงฮะ
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย
เดี๋ยวเครื่องบินส่ง
เครื่องบินมาส่งเลยจระเข้อเมซอน สั่งจะมาส่งที่ไหนใครจะเลี้ยงหรือจะกิน
ก็รอให้แม่ออกตังค์ก่อนสิ
แม่มันจะมีตังค์ซื้อจระเข้อเมซอนมาเลี้ยงเหรอหรือมากิน
กินสิ
เอามากินโอ้สั่ง ปวดหัวแทนเอาเป็นไงกุ้ง แม่น้ำ อร่อย
ยาก ครัว
นี่กินได้ยังไงเนี่ยทิ้งข้างๆยังเหลืออยู่เลยนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
กินให้หมดหัวมันน่ะ ต้องกินทั้งหัวด้วยไม่ใช่กินแต่เนื้ออย่างเดียว
ไม่ได้
รอคุณแม่แกะให้อ่ะ